สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคน วันนี้ตามภาษาครูแม้ว Channel เราจะพาทุกคนย้อนอดีตไปรู้จักกับเมนูอาหารพื้นเมืองอีกอันนึงนะคะ คือจอเงี้ยวค่ะ จอเงี้ยวคืออะไรนะคะ จอเงี้ยวก็สืบเนื่องมาจากจอผักกาดที่เขาทำกันจอผักกาดนี่เขาจะใช้ต้นผักกวางตุ้งต้นอ้วนๆหลังจากเขาเก็บผักกวางตุ้งอ้วนๆไปทำจอผักกาดแล้วเนี่ยเราก็จะเหลือจะมีเหลือต้นเล็กๆโผล่ออกมาเขาเรียกหน่อตรงเนี้ยก็จะมีโผล่ออกมาจากลำต้นของผักกวางตุ้งที่เขาเด็ดไปจากต้นอวบนะคะอ่ะนี่ค่ะ แล้วเราจะมาทำเป็นจอเงี้ยว จอเงี้ยวนี้เราจะไม่ใส่หมูนะคะ เราจะมีวัตถุดิบที่สำคัญคือถั่วเน่านะคะ และน้ำตาลอ้อย มะขามเปียก เดี๋ยวเราตามไปดูนะคะว่าครูแม้วจะทำจอเงี้ยวหน้าตาเป็นอย่างไร เราเริ่มต้มผักก่อนนะคะทุกคน อันนี้เขาเรียกหน่อ หน่อกวางตุ้ง หน่อผักกวางตุ้งนะคะ เขาจะยอดเขาจะเล็กๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่ยอดอ่อนแต่แรกนะคะ มันเป็นหน่อที่เกิดจากหลังจากที่เขาเก็บต้นใหญ่ออกไปแล้วนะคะ ต้น ต้นหลักอะค่ะ นะคะ อันนี้เรา เราจะต้มเคี่ยวไว้สักประมาณสักสิบห้านาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาเขาขึ้นมานะคะ ต้มไว้ให้เขาสุกเหลืองก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นมานะคะ ทุกคน ผักเขาเหลืองแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะตักออกแล้วนะคะ แล้วเราจะไป <coughs> สะเด็ดน้ำ ปั้นน้ำออกให้หมดให้แห้งนะคะ นะคะ ทุกคนดิบเรียบร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่คือผักกวางตุ้งที่เรียกว่าหน่อผักกวางตุ้งนะคะ ต้มเรียบร้อย สะเด็ดน้ำ ปั้นน้ำออกเรียบร้อย กระเทียมโขลก น้ำมะขามเปียก น้ำตาลอ้อย ถั่วเน่าแผ่น เดี๋ยวเราจะโขลกถั่วเน่าแผ่นกับกระเทียมแล้วจะไปผัด ไปตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคน เริ่มแรกนะคะ ทุกคนเราจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ถั่วเน่าที่เราถั่วเน่าแผ่นที่เรา โขลกไว้นะคะมาคั่วกับกระเทียมที่ในกระทะ ให้เขาหอมเลยนะคะทุกคน ค่ะ แล้วก็เติมน้ำมันน้ำตาลอ้อยไปค่ะ น้ำตาลอ้อยเราก็ใส่ให้อ่าสักสองช้อนนะคะสองช้อน เคี่ยวไปค่ะผัดเคี่ยวไป พอเขาหอมแล้วนะคะทุกคนเราก็ใส่นี่ค่ะ ผักที่เราอ่าเตรียมไว้นะคะ ยอดกวางตุ้งแล้วก็คั่วใส่ อันนี้เขาเรียกจองเงี้ยวแล้วค่ะ หอมเลยค่ะทุกคน เราก็จะเหยาะน้ำไปนิดนึงนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เติมน้ำมะขามเปียกนะคะ อ่า ให้มันมีรสเปรี้ยวนิดนึง เพราะว่าจะตัดความหวานของน้ำอ้อย น้ำตาลอ้อยนะคะทุกคนนะคะ อ่า สามช้อนนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ ผัดเคี่ยวไปสักครู่นะคะทุกคน ให้เขาน้ำเขางวดนะคะ เขาเริ่มงวดแห้งแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะชิมรสชาติดูว่า อ่า มีความกลมกล่อมไหมคะ จองเงี้ยวนี่เขาจะมี รสหวานนำนะคะทุกคน รสหวานนำ รสชาติพอดีเลยค่ะทุกคน เราใส่น้ำตาลอ้อยนะคะ อ่า ผักประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ น้ำตาลอ้อยสักสามช้อน สามช้อนแกงใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกสักสองช้อน น้ำ รสชาติเขาจะ เหมือนคล้ายๆไอ้ผักกิมจิผัดไหมคะเนี่ยค่ะคล้ายๆเลยนะคะ อันนี้เป็นของอ่าคนเงี้ยวนะคะ ไทยเงี้ยวเขาเป็นอาหารพื้นบ้านของคนไทยเงี้ยวนะคะอ่าสุกแล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่ในชามแล้วนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อย จอเงี้ยวของครูแม้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ สูตรคุณยาย คุณยายครูแม้วได้สูตรมาจากการเดินทางไปค้าขายระหว่างชายแดนไทยพม่า แถวชายขอบไปคลุกคลีกับชนพื้นเมือง เขาจะไม่นิยมกินปลาร้าหรือกะปิ เขาจะทานถั่วเน่านะคะทุกคน แล้วเนี่ยค่ะคุณยายก็เอามาประยุกต์ทานกับแคบหมูเคียงนะคะ มีพริกทอด มีเผ็ดนิดหน่อย รสชาติของจอเงี้ยวก็จะมีรสชาติหวานนำนะคะ ค่ะ ทุกคนลองไปทำรับประทานดูนะคะ อร่อยค่ะ ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามคุณแม่นะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ